สวัสดีค่ะทุกคนบาม Boodog Yoga นะคะ วันนี้ค่ะโยคะบำบัดจะเป็นเวลาของสะบักหรือว่ากล้ามเนื้อหลังบนนะคะ จากการที่เราอยู่ใน position ที่หลังค่อมไหล่ห่อไปทางด้านหน้า position นี้ค่ะทำให้สะบักทั้งสองข้างยืดออกจากกันกล้ามเนื้อด้านหลังทำงานหนัก เป็นการเหยียดยืดที่ over stretching ค่ะทำให้รู้สึกตึงรู้สึกเจ็บตรงช่วงสะบักทั้งสองข้างนะคะ กล้ามเนื้อที่เกี่ยวข้องกับการที่เรายืดสะบักออกจากกันตรงนี้ค่ะ จะมีอยู่ 4 กล้ามเนื้อที่มองเห็นทางด้านหลังนี้ ฉะนั้นแทนที่เรานะคะจะยืดกล้ามเนื้อหลังเพื่อบรรเทาอาการบาดเจ็บของสะบักค่ะ สิ่งที่เราควรจะทำก็คือการเปิดกล้ามเนื้อหน้าอก บีบกล้ามเนื้อด้านหลังที่ทำงานหนักเนี่ยนะคะ เข้าไปสร้างความแข็งแรงให้กล้ามเนื้อหลังของเรา ให้เราอยู่ใน position ที่หลังตรงค่ะ แบบนี้ โดยที่การใช้โยคะในการบำบัดให้ร่างกายหรือว่าสะบักของเรามีความรู้สึกดีขึ้น แข็งแรงมากขึ้น ก็จะมีอยู่ 5 ท่าด้วยกันค่ะในวันนี้ โดยที่มีอุปกรณ์ที่เราจะใช้ก็คือบล็อกโยคะ ถ้าใครไม่มีบล็อกโยคะนะคะ สามารถใช้หมอนแทนได้ ขอเป็นหมอนที่มีความแข็งนิดนึงนะคะ ไม่อ่อนหรือนุ่มจนเกินไปค่ะ คลาสจะเป็นยังไงเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมแล้วเราไปเจอกันในคลาสได้เลยค่ะ เตรียมอุปกรณ์นะคะ เริ่มจากท่าที่มีบล็อก 2 อันทางด้านหลังค่ะ เราหมุนลำตัว ชันหัวเข่าไว้ก่อนได้นะคะ แล้วค่อยๆเดินข้อศอกไปทางด้านหลัง ให้บล็อกทางด้านล่างอยู่ตรงช่วงสะบักทางด้านล่างค่ะ หรือว่าช่วงหลังกลาง แล้วบล็อกทางด้านบนจะอยู่ตรงช่วงศีรษะของเรานะคะ เหยียดขาทั้งสองข้างได้ กางแขนทั้งสองข้างไปหาด้านข้างได้ ผ่อนคลายหัวไหล่หลับตาค่ะ แล้วเราค้างท่าไว้ให้สบายๆตรงนี้เลย ทุกลมหายใจเข้ารู้สึกในการเหยียดยืดกล้ามเนื้อค่ะ กระดูกสันหลัง หลังยาวมาก แล้วหายใจออกนะคะ เขม่าท้องค่ะ เก็บซี่โครงเกร็งหน้าท้องไว้ ผ่อนคลายหัวไหล่ อย่าลืมหายใจนะคะ เข้าออกทางจมูกช้าๆ ลึกๆ ท่าต่อไป เราเอาบล็อกนะคะ ไปไว้ด้านข้าง ไม่ใช่บล็อกแล้วค่ะ reverse tabletop ชันเข่าทั้งสองข้างขึ้นมานะคะ วางแขนทั้งสองข้างไว้ทางด้านหลังค่ะ บีบสะบักเปิดอก แล้วค่อยๆถ่ายน้ำหนักไปที่ฝ่ามือยกสะโพกขึ้นมาค่ะ เป็น reverse tabletop แบบนี้ ใช้หลังบนนะคะ บีบเข้าหากันเพื่อเปิดอกตาเรามองขึ้นไปทางด้านหน้าค่ะ อย่าลืมเกร็งหน้าท้องแล้วม้วนก้นกบช่วยให้กล้ามเนื้อหน้าท้องเราทำงาน ค้างท่าไว้ อย่าลืมหายใจด้วยค่ะ เข้าออกทางจมูก กระจายน้ำหนักให้ทั่วฝ่ามือกับฝ่าเท้า ทุกลมหายใจเข้านะคะ เหยียดยืดกระดูกสันหลังให้ยาวๆ อกเปิดกว้าง แล้วหายใจออกค่ะ ถ่ายน้ำหนักไปที่ฝ่ามือฝ่าเท้า ยกตัวให้สูงขึ้น ดันหัวเข่าทั้งสองข้างขึ้นมานอนหงายแบบนี้ค่ะ Soft fish ยกสะโพกขึ้นมาทีละข้าง วางฝ่ามือทั้งสองข้างนะคะ ไปไว้ข้างใต้สะโพกของตัวเองค่ะ แล้วเหยียดขาทั้งสองข้างให้ตรงๆ ดันฝ่ามือ ดันข้อศอกลงพื้น แล้วค่อยๆยกศีรษะขึ้น กลางศีรษะปักลงพื้นค่ะ อกเปิดขึ้นไปข้างบนค่ะ สะบักบีบเข้าหากัน ทุกลมหายใจเข้านะคะ เรายืดกล้ามเนื้ออกขึ้นไปข้างบนเพดาน แล้วหายใจออกค่ะ เกร็งหน้าท้อง อย่าลืมนะคะ ดันข้อศอก ดันฝ่ามือลงพื้น เพื่อให้น้ำหนักของเราไม่กดลงกลางศีรษะเยอะจนเกินไปค่ะ ค้างท่าไว้แล้วอย่าลืมหายใจด้วย ท่าที่ 4 นะคะ เราใช้อุปกรณ์ก็คือบล็อกโยคะค่ะ เรานอนคว่ำแบบนี้นะคะ เท้าชิดติดกันค่ะ บล็อก 1 อัน วางไว้บนสะโพกแบบนี้ ใช้มือทั้งสองข้างนะคะ จับบล็อกให้แน่นๆ โดยที่ไม่ใช้ปลายนิ้วมือนะ ใช้ฝ่ามือจับบล็อกไว้ค่ะ บีบสะบักเข้าหากัน อยู่ในท่านี้ได้นะคะ สำหรับใครที่รู้สึกว่าแค่นี้โอเคแล้ว อยู่แค่นี้ค่ะ บีบสะบักเข้าหากัน หายใจเข้าแล้วยืดกระดูกสันหลัง หายใจออกเกร็งหน้าท้อง แล้วบีบมือให้แน่นๆ สำหรับใครที่อยาก modify ท่านี้นะคะ รู้สึกว่ากล้ามเนื้อสะบักเราแข็งแรงมากขึ้นแล้ว บีบบล็อกแล้วยกบล็อกขึ้นมาจากสะโพกค่ะ ค้างท่าไว้ Bridge Pose เราชันหัวเข่าทั้งสองข้างแบบนี้นะคะ นอนหงาย แล้ววางฝ่ามือสองข้างไว้ข้างๆสะโพกค่ะ กดไหล่ลงไปบนพื้น ยืดคอให้ยาวหายใจเข้าลึกๆ แล้วหายใจออกค่ะ ยกสะโพกขึ้นมา มือทั้งสองข้างประสานกัน กดมือลงพื้น กดข้อศอกลงพื้น พยายามยกอกขึ้นไปให้สูงค่ะ ใช้หลังดันพื้นนะคะ แล้วอย่าลืมม้วนก้นกบ เกร็งหน้าท้องด้วย กระจายน้ำหนักให้ทั่วฝ่าเท้าค่ะ ทุกลมหายใจเข้า ยืดคอให้ยาวๆ กระดูกสันหลังยืด แล้วหายใจออกเกร็งหน้าท้องยกสะโพก ดันข้อศอกลงพื้น เปิดอกขึ้นไปข้างบนได้อีก ค้างท่าไว้ ชันหัวเข่าไว้ก่อนได้นะคะ แล้วค่อยๆเดินข้อศอกไปทางด้านหลัง เหยียดขาทั้งสองข้างได้ กางแขนทั้งสองข้างไปทางด้านข้างได้ ผ่อนคลายหัวไหล่หลับตาค่ะ แล้วเราค้างท่าไว้ให้สบายๆตรงนี้เลย ทุกลมหายใจเข้ารู้สึกในการเหยียดยืดกล้ามเนื้อค่ะ กระดูกสันหลัง หลังยาวมาก แล้วหายใจออกนะคะ เขม่าท้องค่ะ เก็บซี่โครงเกร็งหน้าท้องไว้ ผ่อนคลายหัวไหล่ อย่าลืมหายใจนะคะ เข้าออกทางจมูกช้าๆลึกๆ ท่าต่อไป ไม่ใช่บล็อกแล้วค่ะ reverse tabletop ชันเข่าทั้งสองข้างขึ้นมานะคะ วางแขนทั้งสองข้างไว้ทางด้านหลังค่ะ บีบสะบักเปิดอกแล้วค่อยๆถ่ายน้ำหนักไปที่ฝ่ามือยกสะโพกขึ้นมาค่ะ เป็น reverse tabletop แบบนี้ใช้หลังบนนะคะ บีบเข้าหากันเพื่อเปิดอกตาเรามองขึ้นไปทางด้านหน้าค่ะ อย่าลืมเกร็งหน้าท้องแล้วม้วนก้นกบช่วยให้กล้ามเนื้อหน้าท้องเราทำงาน ค้างท่าไว้ อย่าลืมหายใจด้วยค่ะ เข้าออกทางจมูก กระจายน้ำหนักให้ทั่วฝ่ามือกับฝ่าเท้า ทุกลมหายใจเข้านะคะ เหยียดยืดกระดูกสันหลังให้ยาวๆ อกเปิดกว้าง แล้วหายใจออกค่ะ ถ่ายน้ำหนักไปที่ฝ่ามือฝ่าเท้า ยกตัวให้สูงขึ้น ชันหัวเข่าทั้งสองข้างขึ้นมานอนหงายแบบนี้ค่ะ Soft fish ยกสะโพกขึ้นมาทีละข้างวางฝ่ามือทั้งสองข้างนะคะ ไปไว้ข้างใต้สะโพกของตัวเองค่ะ แล้วเหยียดขาทั้งสองข้างให้ตรงๆ ดันฝ่ามือ ดันข้อศอกลงพื้น แล้วค่อยๆยกศีรษะขึ้น กลางศีรษะปักลงพื้นค่ะ อกเปิดขึ้นไปข้างบนค่ะ สะบักบีบเข้าหากัน ทุกลมหายใจเข้านะคะ เรายืดกล้ามเนื้ออกขึ้นไปข้างบนเพดาน แล้วหายใจออกค่ะ เกร็งหน้าท้อง อย่าลืมนะคะ ดันข้อศอก ดันฝ่ามือลงพื้น เพื่อให้น้ำหนักของเราไม่กดลงกลางศีรษะเยอะจนเกินไปค่ะ ค้างท่าไว้แล้วอย่าลืมหายใจด้วย ท่าที่ 4 นะคะ เราใช้อุปกรณ์ก็คือบล็อกโยคะค่ะ เรานอนคว่ำแบบนี้นะคะ เท้าชิดติดกันค่ะ บล็อก 1 อัน วางไว้บนสะโพกแบบนี้ ใช้มือทั้งสองข้างนะคะ จับบล็อกให้แน่นๆ โดยที่ไม่ใช้ปลายนิ้วมือนะ ใช้ฝ่ามือจับบล็อกไว้ค่ะ บีบสะบักเข้าหากัน อยู่ในท่านี้ได้นะคะ สำหรับใครที่รู้สึกว่าแค่นี้โอเคแล้ว อยู่แค่นี้ค่ะ บีบสะบักเข้าหากัน หายใจเข้าแล้วยืดกระดูกสันหลัง หายใจออกเกร็งหน้าท้องแล้วบีบมือให้แน่นๆ สำหรับใครที่อยาก modify ท่านี้นะคะ รู้สึกว่ากล้ามเนื้อสะบักเราแข็งแรงมากขึ้นแล้ว บีบบล็อกแล้วยกบล็อกขึ้นมาจากสะโพกค่ะ ค้างท่าไว้ Bridge Pose เราชันหัวเข่าทั้งสองข้างแบบนี้นะคะ นอนหงาย แล้ววางฝ่ามือสองข้างไว้ข้างๆสะโพกค่ะ กดไหล่ลงไปบนพื้น ยืดคอให้ยาวหายใจเข้าลึกๆ แล้วหายใจออกค่ะ ยกสะโพกขึ้นมา มือทั้งสองข้างประสานกัน กดมือลงพื้น กดข้อศอกลงพื้น พยายามยกอกขึ้นไปให้สูงค่ะ ใช้หลังดันพื้นนะคะ แล้วอย่าลืมม้วนก้นกบ เกร็งหน้าท้องด้วย กระจายน้ำหนักให้ทั่วฝ่าเท้าค่ะ ทุกลมหายใจเข้า ยืดคอให้ยาวๆ กระดูกสันหลังยืด แล้วหายใจออกเกร็งหน้าท้องยกสะโพก ดันข้อศอกลงพื้น เปิดอกขึ้นไปข้างบนได้อีก ค้างท่าไว้ ชันหัวเข่าไว้ก่อนได้นะคะ แล้วค่อยๆเดินข้อศอกไปทางด้านหลัง เหยียดขาทั้งสองข้างได้ กางแขนทั้งสองข้างไปทางด้านข้างได้ ผ่อนคลายหัวไหล่หลับตาค่ะ แล้วเราค้างท่าไว้ให้สบายๆตรงนี้เลย ทุกลมหายใจเข้ารู้สึกในการเหยียดยืดกล้ามเนื้อค่ะ กระดูกสันหลัง หลังยาวมาก แล้วหายใจออกนะคะ แขม่วท้องค่ะ เก็บซี่โครงเกร็งหน้าท้องไว้ ผ่อนคลายหัวไหล่ อย่าลืมหายใจนะคะ เข้าออกทางจมูกช้าๆ ลึกๆ ท่าต่อไป ไม่ใช่บล็อกแล้วค่ะ reverse tabletop ชันเข่าทั้งสองข้างขึ้นมานะคะ วางแขนทั้งสองข้างไว้ทางด้านหลังค่ะ บีบสะบักเปิดอกแล้วค่อยๆถ่ายน้ำหนักไปที่ฝ่ามือยกสะโพกขึ้นมาค่ะ เป็น reverse tabletop แบบนี้ใช้หลังบนนะคะ บีบเข้าหากันเพื่อเปิดอกตาเรามองขึ้นไปทางด้านหน้าค่ะ อย่าลืมเกร็งหน้าท้องแล้วม้วนก้นกบช่วยให้กล้ามเนื้อหน้าท้องเราทำงาน ค้างท่าไว้ อย่าลืมหายใจด้วยค่ะ เข้าออกทางจมูก กระจายน้ำหนักให้ทั่วฝ่ามือกับฝ่าเท้า ทุกลมหายใจเข้านะคะ เหยียดยืดกระดูกสันหลังให้ยาวๆ อกเปิดกว้าง แล้วหายใจออกค่ะ ถ่ายน้ำหนักไปที่ฝ่ามือฝ่าเท้า ยกตัวให้สูงขึ้น ชันหัวเข่าทั้งสองข้างขึ้นมานอนหงายแบบนี้ค่ะ Soft fish ยกสะโพกขึ้นมาทีละข้างวางฝ่ามือทั้งสองข้างนะคะ ไปไว้ข้างใต้สะโพกของตัวเองค่ะ แล้วเหยียดขาทั้งสองข้างให้ตรงๆ ดันฝ่ามือ ดันข้อศอกลงพื้น แล้วค่อยๆยกศีรษะขึ้น กลางศีรษะปักลงพื้นค่ะ อกเปิดขึ้นไปข้างบนค่ะ สะบักบีบเข้าหากัน ทุกลมหายใจเข้านะคะ เรายืดกล้ามเนื้ออกขึ้นไปข้างบนเพดาน แล้วหายใจออกค่ะ เกร็งหน้าท้อง อย่าลืมนะคะ ดันข้อศอก ดันฝ่ามือลงพื้น เพื่อให้น้ำหนักของเราไม่กดลงกลางศีรษะเยอะจนเกินไปค่ะ ค้างท่าไว้แล้วอย่าลืมหายใจด้วย ท่าที่ 4 นะคะ เราใช้อุปกรณ์ก็คือบล็อกโยคะค่ะ เรานอนคว่ำแบบนี้นะคะ เท้าชิดติดกันค่ะ บล็อก 1 อัน วางไว้บนสะโพกแบบนี้ ใช้มือทั้งสองข้างนะคะ จับบล็อกให้แน่นๆ โดยที่ไม่ใช้ปลายนิ้วมือนะ ใช้ฝ่ามือจับบล็อกไว้ค่ะ บีบสะบักเข้าหากัน อยู่ในท่านี้ได้นะคะ สำหรับใครที่รู้สึกว่าแค่นี้โอเคแล้ว อยู่แค่นี้ค่ะ บีบสะบักเข้าหากัน หายใจเข้าแล้วยืดกระดูกสันหลัง หายใจออกเกร็งหน้าท้องแล้วบีบมือให้แน่นๆ สำหรับใครที่อยาก modify ท่านี้นะคะ รู้สึกว่ากล้ามเนื้อสะบักเราแข็งแรงมากขึ้นแล้ว บีบบล็อกแล้วยกบล็อกขึ้นมาจากสะโพกค่ะ ค้างท่าไว้ Bridge Pose เราชันหัวเข่าทั้งสองข้างแบบนี้นะคะ นอนหงาย แล้ววางฝ่ามือสองข้างไว้ข้างๆสะโพกค่ะ กดไหล่ลงไปบนพื้น ยืดคอให้ยาวหายใจเข้าลึกๆ แล้วหายใจออกค่ะยกสะโพกขึ้นมา มือทั้งสองข้างประสานกัน กดมือลงพื้น กดข้อศอกลงพื้น พยายามยกอกขึ้นไปให้สูงค่ะ ใช้หลังดันพื้นนะคะ แล้วอย่าลืมม้วนก้นกบ เกร็งหน้าท้องด้วย กระจายน้ำหนักให้ทั่วฝ่าเท้าค่ะ ทุกลมหายใจเข้า ยืดคอให้ยาวๆ กระดูกสันหลังยืด แล้วหายใจออกเกร็งหน้าท้องยกสะโพก ดันข้อศอกลงพื้น เปิดอกขึ้นไปข้างบนได้อีก ค้างท่าไว้ ชันหัวเข่าไว้ก่อนได้นะคะ แล้วค่อยๆเดินข้อศอกไปทางด้านหลัง เหยียดขาทั้งสองข้างได้ กางแขนทั้งสองข้างไปทางด้านข้างได้ ผ่อนคลายหัวไหล่หลับตาค่ะ แล้วเราค้างท่าไว้ให้สบายๆตรงนี้เลย ทุกลมหายใจเข้ารู้สึกในการเหยียดยืดกล้ามเนื้อค่ะ กระดูกสันหลัง หลังยาวมาก แล้วหายใจออกนะคะ เขม่าท้องค่ะ เก็บซี่โครงเกร็งหน้าท้องไว้ ผ่อนคลายหัวไหล่ อย่าลืมหายใจนะคะ เข้าออกทางจมูกช้าๆ ลึกๆ ท่าต่อไป ไม่ใช่บล็อกแล้วค่ะ reverse tabletop ชันเข่าทั้งสองข้างขึ้นมานะคะ วางแขนทั้งสองข้างไว้ทางด้านหลังค่ะ บีบสะบักเปิดอก แล้วค่อยๆถ่ายน้ำหนักไปที่ฝ่ามือยกสะโพกขึ้นมาค่ะ เป็น reverse tabletop แบบนี้ ใช้หลังบนนะคะ บีบเข้าหากันเพื่อเปิดอกตาเรามองขึ้นไปทางด้านหน้าค่ะ อย่าลืมเกร็งหน้าท้องแล้วม้วนก้นกบช่วยให้กล้ามเนื้อหน้าท้องเราทำงาน ค้างท่าไว้ อย่าลืมหายใจด้วยค่ะ เข้าออกทางจมูก กระจายน้ำหนักให้ทั่วฝ่ามือกับฝ่าเท้า ทุกลมหายใจเข้านะคะ เหยียดยืดกระดูกสันหลังให้ยาวๆ อกเปิดกว้าง แล้วหายใจออกค่ะ ถ่ายน้ำหนักไปที่ฝ่ามือฝ่าเท้า ยกตัวให้สูงขึ้น ชันหัวเข่าทั้งสองข้างขึ้นมานอนหงายแบบนี้ค่ะ Soft fish ยกสะโพกขึ้นมาทีละข้างวางฝ่ามือทั้งสองข้างนะคะ ไปไว้ข้างใต้สะโพกของตัวเองค่ะ แล้วเหยียดขาทั้งสองข้างให้ตรงๆ ดันฝ่ามือ ดันข้อศอกลงพื้น แล้วค่อยๆยกศีรษะขึ้น กลางศีรษะปักลงพื้นค่ะ อกเปิดขึ้นไปข้างบนค่ะ สะบักบีบเข้าหากัน ทุกลมหายใจเข้านะคะ เรายืดกล้ามเนื้ออกขึ้นไปข้างบนเพดาน แล้วหายใจออกค่ะ เกร็งหน้าท้อง อย่าลืมนะคะ ดันข้อศอก ดันฝ่ามือลงพื้น เพื่อให้น้ำหนักของเราไม่กดลงกลางศีรษะเยอะจนเกินไปค่ะ ค้างท่าไว้แล้วอย่าลืมหายใจด้วย ท่าที่ 4 นะคะ เราใช้อุปกรณ์ก็คือบล็อกโยคะค่ะ เรานอนคว่ำแบบนี้นะคะ เท้าชิดติดกันค่ะ บล็อก 1 อัน วางไว้บนสะโพกแบบนี้ ใช้มือทั้งสองข้างนะคะ จับบล็อกให้แน่นๆ โดยที่ไม่ใช้ปลายนิ้วมือนะ ใช้ฝ่ามือจับบล็อกไว้ค่ะ บีบสะบักเข้าหากัน อยู่ในท่านี้ได้นะคะ สำหรับใครที่รู้สึกว่าแค่นี้โอเคแล้ว อยู่แค่นี้ค่ะ บีบสะบักเข้าหากัน หายใจเข้าแล้วยืดกระดูกสันหลัง หายใจออกเกร็งหน้าท้องแล้วบีบมือให้แน่นๆ สำหรับใครที่อยาก modify ท่านี้นะคะ รู้สึกว่ากล้ามเนื้อสะบักเราแข็งแรงมากขึ้นแล้ว บีบบล็อกแล้วยกบล็อกขึ้นมาจากสะโพกค่ะ ค้างท่าไว้ Bridge Pose เราชันหัวเข่าทั้งสองข้างแบบนี้นะคะ นอนหงาย แล้ววางฝ่ามือสองข้างไว้ข้างๆสะโพกค่ะ กดไหล่ลงไปบนพื้น ยืดคอให้ยาวหายใจเข้าลึกๆ แล้วหายใจออกค่ะ ยกสะโพกขึ้นมา มือทั้งสองข้างประสานกัน กดมือลงพื้น กดข้อศอกลงพื้น พยายามยกอกขึ้นไปให้สูงค่ะ ใช้หลังดันพื้นนะคะ แล้วอย่าลืมม้วนก้นกบ เกร็งหน้าท้องด้วย กระจายน้ำหนักให้ทั่วฝ่าเท้าค่ะ ทุกลมหายใจเข้า ยืดคอให้ยาวๆ กระดูกสันหลังยืด แล้วหายใจออกเกร็งหน้าท้องยกสะโพก ดันข้อศอกลงพื้น เปิดอกขึ้นไปข้างบนได้อีก ค้างท่าไว้